สวัสดีครับ The Gadget Life นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของ การเลือกมือถือ สอง รุ่นนี้นะครับ ซึ่งผมคิดว่าตอนนี้เนี่ยหลายๆคนนะครับ เริ่มลังเลนะครับว่าเคยซื้อ เอส ยี่สิบสี่ หรือ ซี สิบห้า ดี ซี สิบห้า ก็น่ารักมากเลยนะ เอส ยี่สิบสี่ ก็ขนาดกระทัดรัดโอเคมากเลยนะ แล้วก็ เอส ยี่สิบสี่ อ่ะ มีดีไซน์ใหม่ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมพามาเปรียบเทียบกันดีกว่าว่า ซี สิบห้า กับ เอส ยี่สิบสี่ เนี่ยที่อยู่ตรงหน้าคุณทั้งสองเครื่องนี้เป็นสีพิเศษทั้งคู่นะครับ ซี สิบห้า จะเป็นสี Blue Celestial Blue นะครับ แต่ขอบจะเป็นสีดำ และเป็นดำที่ เคลือบลงเนื้อนะครับ อันนี้ผมใช้เปลือยมานะ ซี สิบห้า ผมใช้เปลือยมานะ หลายเดือนแล้วนะครับ ก็ไม่มีรอยลอก ไม่มีรอยถลอกใดๆเลยนะครับ เนียนกริบ นะครับ เนียนกริบ ไม่มีรอยถลอกใดๆเลยนะครับ ซึ่งจะบอกว่าสีใน ซี สิบห้า รอบเนี้ยสีที่เคลือบขอบมันเนี่ย คือทำได้ดีแบบ ผมไม่เคยเจอนะครับ แล้วใน เอส ยี่สิบสี่ Series ตัว เอส ยี่สิบสี่ Ultra ก็ไม่ใช่สีแบบนี้ด้วย คือไม่เนียนมือขนาดนี้นะครับ ส่วน เอส ยี่สิบสี่ นะครับ ก็เป็นสีพิเศษสี Sapphire Blue นะครับ อันนี้เป็น ยี่สิบสี่ เฉยๆ ไม่ใช่ ยี่สิบสี่ plus นะครับ ก็บอดี้จะมีความใกล้เคียงกันนะครับ บอ Sapphire Blue จะเป็นขอบแบบนี้นะครับ ขอบสีเดียวกับตัวเครื่องนะ ขนาดก่อนนะครับ ขนาด ซี สิบห้า กับ เอส ยี่สิบสี่ เนี่ย มันมีขนาดที่ใกล้เคียงกันนะครับ แต่ว่าจอ ซี สิบห้า จะมีความสูงกว่า ในจอในสูงกว่าแน่ๆนะครับ เพราะว่าบอดี้ก็สูงตามใช่ไหม อันนั้นคือสิ่งที่ทำให้เวลาคุณอ่านเอกสารนะครับ คุณอาจจะต้อง มีการซูม เพราะว่าจอมันเรียวยาวนะครับ แต่ เอส ยี่สิบสี่ เนี่ยเขาจะมีความสมเหตุสมผลในความกว้างกับความยาวมากกว่านะ แต่ว่าถ้าจะมองว่าเรื่องของการไถหน้าจอขึ้นลง ซี สิบห้า ชนะนะครับ อันนี้ผมส่วนตัวผมชอบจอยาวมากกว่าจออ้วนนะ เพราะว่าบางทีเนี่ยจอยาวเนี่ยมันสามารถจะไถขึ้นลงได้อย่างรวดเร็วมากกว่า แต่ถ้าเกิดต้องอ่านเอกสาร เอ สี่ แบบต้องเซ็นเอกสาร เอ สี่ เนี่ย เอส ยี่สิบสี่ Ultra สะดวกกว่านะครับ ถ้าอ่านธรรมดาอ่านไฟล์ธรรมดา เอส ยี่สิบสี่ อาจจะโอเคอยู่นะ อันนี้ก็จุดประสงค์จริงๆก็ไม่ไม่ได้ต่างขนาดที่ว่าจะต้องเลือกซื้อตัวนี้เพื่อการนี้ แต่ถ้าเกิดต้องเซ็นก็ต้อง Ultra ใช่ไหม แต่อ่านเอกสารผมว่าทำได้ทั้งคู่แต่แค่ dimension จอต่างกันนะครับ ส่วนเรื่องกล้องนะครับที่เห็นตรงนี้ก็คือกล้อง ยี่สิบสี่ เนี่ยหรือ ยี่สิบสาม ยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ด เนี่ยครับเขาจะได้กล้องสามเลน โดยสิ่งที่ต่างหลักๆเลยคือกล้องเลนส์ซูมนะครับสามเท่าตรงนี้ ตัว Z Flip นะครับจะไม่มีเลนส์ซูมมาให้ เลนส์ซูมจะไปอยู่ใน Z Fold ถ้าถามว่า Z Fold กล้องสุดไหม Z Fold อ่ะกล้องเท่า S ตัวเล็ก เท่า S ตัว plus นะครับ ไม่เท่า Ultra นะ เห็นไหม อันนี้คือความต่างนะครับ ต่อมาเดี๋ยวผมพาชมดีไซน์ก่อนนะครับ ดีไซน์ที่ผมใช้เปลือยมาเนี่ยใน Z Flip ห้า นะครับ ก็บอกว่าเป็นรุ่นแรกที่ใช้เปลือย เลือกที่จับผิวแล้วเนียนกริบ เนียนสนิทที่สุดแบบที่ Samsung ไม่เคยมีเลยนะ ต้องใช้คำนี้เลยนะครับ แล้วก็ ทำไมต้องต้องใช้เปลือย เหตุผลก็คือตอนแรกผมใส่เคสนะครับ ซึ่งเป็นเคสสายศูนย์แบบนี้นะแบบนี้นะ แล้วพอใส่ปุ๊บเนี่ย ด้วยความที่มันเป็นพลาสติกเนาะ มันก็จะลื่นๆ มันๆมือ เพราะว่าผู้ชายมือมันนะครับ พอผู้ชายมือมันปุ๊บทำไงดีอะเราก็ต้องเช็ด พอเช็ดปุ๊บใส่ปุ๊บลื่นอีกละนะครับ มันน่าเบื่อ เราก็เลยใช้เปลือยไปเลยนะครับ ใช้เปลือยไปเลย คือด้วยความที่เห็นเห็นการเคลือบตั้งแต่ครั้งแรกที่เราจับครั้งแรกตอนแกะกล่องมาเฮ้ยมันมันฟินอะจับแล้วมันเนียนนะ แล้วพอมือจับไปที่รอยต่อข้างหลังนะครับ ต่อเนื่องไป มันไม่รู้สึกสะดุดเลยอะอันนี้คือการเข้างานของกระจกกับ body ที่ดีมากนะครับ ดีกว่า เอส ยี่สิบสี่ Ultra นะครับ แล้วก็ดีพอกับ เอส ยี่สิบสี่ นะครับ คือเนียนกริบแบบนี้เลย แต่ขอบล่างอาจจะมีคมๆนิดนึงก็กระจกหลังอะครับ พอใกล้ๆขอบเขาจะมีการหักมุมนิดนึงตรงนี้ เอส ยี่สิบสี่ ก็เป็นเหมือนกันนะครับ ก็จะมีสะดุดนิดนึงตรงขอบล่าง อันนี้ผมก็ไม่ถือว่าเป็นประเด็นอะไรมากมาย เพราะว่าจับแล้วยังโอเค แล้วถามว่าทำไมอ่ะทำไมเราถึงต้องใช้เปลือยเหตุผลก็คือหนึ่งคือเราซื้อมือถือราคาแพงเนาะเราก็อยากจะจับวัสดุที่เขาอุตส่าห์ตั้งใจทำมาให้นะครับสองคือเมื่อเราจับครั้งแรกปุ๊บรู้สึกว่าไม่ลื่นพอใส่เคสแล้วลื่นเราก็อยากจะลองใช้เปลือยดู ปรากฏว่าติดใจนะครับ ติดใจก็เลย happy มันมากๆเลยสำหรับเปลือยของ Z Flip ห้า นะครับก็ถามว่าเปลือย Z Flip ห้า มีโอกาสเกิดรอยไหมมีอยู่จุดเดียวที่ผมรู้สึกว่ามีคือจอหน้านะครับจอหน้าถ้าคุณติดฟิล์มเนี่ยยังไงก็จะมีส่วนที่มันเว้นอยู่แล้ว ถ้าฟิล์มนะ ถ้ากระจกหนักเลยครับ กระจกจะติดแค่ตรงกลางนะครับ แล้วก็ต้องใช้เคสช่วย แต่ถามว่าเคสช่วยจบไหม ก็อย่างผมบอกมันผมเองอะผมว่าผมต้องการจับ body ที่แพงๆมากกว่านะ เพราะว่าเราซื้อสีพิเศษมา เราซื้อ body แพงๆมาจะมาจับเคสหลักร้อยทำไมใช่ไหม แต่สิ่งที่เกิดรอยได้อีกอันหนึ่งก็คือขอบกล้องครับ ขอบกล้องเนี่ยก็จะเรียกว่ายังไงก็มีรอยครับตรงวงเนี้ยนะเรา Z Flip นะครับ เพราะว่ามันเป็นจุดที่มันนูนนะครับเพราะถามว่าวิธีการแก้คือคุณอาจจะต้องไปหาเอกระจกกันรอยกล้องนะครับ แต่คุณเอากระจกทิ้งนะครับ เอาแค่ขอบเพราะเกิดคุณติดกระจกเข้าไปอ่ะ ผลที่ตามมาคือภาพมันจะฟุ้งนะครับ ต่อมา Z Flip ห้า เนี่ยมันจะมีเรื่องของตรงนี้นะครับ หน้าจอนอกที่ไม่มีใครเหมือนใช่ว่าไม่มีใครเหมือนเลยนะครับ เครื่องคิดเลขก็ทำได้อะไรก็ทำได้ ซึ่งซึ่งมันไวมากเลยนะห้าห้าสองห้าคูณห้าสองเท่ากับปึ๊บออกมาแล้วเห็นไหมครับเร็วๆมากเลย ต่อมาถ้าเกิดสมมติคุณจะใช้ Google Map หรือว่า Google YouTube นะครับในการฟังเพลง คุณก็กดได้เลยโดยที่เนี่ยครับสมมติผมบอกว่าตรงนี้นะ
หูฟังหนึ่งพัน
นี่นะครับก็เรากอได้เลยนะ เราก็สามารถที่จะกอปุ๊บเราก็กดย่อมาแล้วก็เล่น music ต่อกับรถได้เลยนะครับ ซึ่งเมื่อเปิดเป็นจอใน มันก็จะพาเข้าไปสู่หน้านี้เห็นไหมครับ รันอยู่เนาะเพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่ดีงามมากๆเลยสำหรับ Z Flip ห้า นะครับ แต่ เอส ยี่สิบสี่ ไม่มีนะ แล้วสิ่งที่ผมมองว่าพอ Z Flip ห้า เนี่ย เอามาใช้งานจริง แล้วอัพ One ยู ไอ เป็น หกจุดศูนย์ นะครับ ข้อเสียมันคือ หนึ่ง นะครับ แบตเตอรี่เนี่ย จากที่เคยอยู่ได้ลากสุดใจ ยี่สิบ ชั่วโมงเนี่ย จะอยู่ได้แค่ สิบสี่ ชั่วโมง อันนี้ข้อมูลเพิ่มเติมตรงนี้เนี่ย ผมแนะนำให้คุณไปดูวิดีโอ Post Review Z Flip ห้า นะ ประกอบกับการ พูดถึงเรื่อง Z Flip ห้า นะครับว่ามันมีรายละเอียดตรงไหน ซึ่งคลิปนี้เนี่ยเราเปรียบเทียบเนาะเราอาจจะไม่เจาะประเด็นเรื่องของ Z Flip ห้า มากเกินไป ส่วนคลิปรีวิว เอส ยี่สิบสี่ เนี่ยเดี๋ยวรอนิดนึงจะปล่อยออกมานะครับโอเคนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการใช้งานเนี่ยหนึ่งชาร์จนะครับผมจะดึงสายชาร์จประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งนะครับแล้วก็ แบตเตอรี่เนี่ยผมจะวัดจากศูนย์ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะตามมาตรฐานของช่องเรานะครับซึ่ง ผมใช้งานประมาณถึงประมาณสักห้าโมงเย็นหกโมงเย็นนะครับแบตเตอรี่จะลดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยที่หนึ่ง ผมเปิดแค่ YouTube สตรีมเพลงขึ้นรถแล้วก็ใช้งานทั่วๆไปไม่ได้เล่นเกมหรือเล่นเกมแค่จิบๆกับ Angry Bird วันละสิบนาทีอะไรประมาณนั้นนะครับ แบตเตอรี่อยู่ได้ประมาณสักสิบ ห้าชั่วโมง นะครับอยู่ประมาณนี้สิบห้าชั่วโมงนะใช้งานเป็นเครื่องหลักเครื่องเดียวนะครับที่เหลือก็คือโนเกียปุ่มกดนะเพราะฉะนั้นนับไม่ได้นะโนเกียปุ่มกดนะครับอันนี้คือ Z Flip ห้า นะเท่าที่ฟังตัวเลขแบตเตอรี่มันแอบวิกฤตเหมือนกันนะสิบห้าชั่วโมงแต่ก็แลกกับความน่ารักแลกกับความสบายมือถือไปไหนก็คล่องแล้วก็ถือไปไหนคือแบบมันน่ารักอะมันชิคอะ จะบอกว่า Z Flip ห้า ผมอาจจะตัดสินใจเก็บไว้นะเพราะว่าหนึ่งคือ รักกันมากเลยในเรื่องของดีไซน์สองคือจับแล้วรู้สึกแพงรู้สึกดูดีโดยที่ไม่ต้องเสียเคสเลยนะครับอ่ะต่อมา Galaxy S ยี่สิบสี่ นะครับ เอส ยี่สิบสี่ เนี่ย รุ่นใหม่ของปีนี้นะครับรุ่นใหม่ของปี สองพันยี่สิบสี่ ถามว่าที่เทียบ เอส ยี่สิบสาม อะ ยี่สิบสาม มันออกกับปีเดียวกับ Z Flip ห้า นี่ก็ใกล้เคียงกันนะครับ เอส ยี่สิบสาม เรามีรีวิวอยู่แล้วแต่รอบนี้จังหวะที่เรามีทั้งสองรุ่นมาคู่กันก็เลยมาพูดถึงรีวิวให้แบบที่เปรียบเทียบให้นะครับแบบ ให้เห็นแบบภาพเร็วๆว่าตัดสินใจซื้อรุ่นไหนดีนะครับ เอส ยี่สิบสี่ เนี่ยก็ดีไซน์ใหม่นะครับขอบตรงนี้คือเนียนมากเหมือนกับ Z Flip ห้า เลยขอบเนียนมากตรงนี้ผมชม เอส ยี่สิบสาม ยี่สิบสอง จะมีขอบต่างระดับกันตรงนี้นี่ครับจะรู้สึกว่ารูปแบบไม่เนียนมือนะครับแล้วก็ขอบขอบเนี่ยของ เอส ยี่สิบสี่ จะเป็นสีอลูมิเนียมนะครับโดย follow ตามสีตัวเครื่องอันนี้ Sapphire Blue สีนี้แต่ Ultra ก็จะเป็นขอบที่มันโดดออกไปนะครับเพราะฉะนั้นขอบ Ultra จะไม่เหมือนกันนะตัว Plus กับตัวเล็กเนี่ยเขาจะได้ขอบแบบนี้นะครับแล้วก็ขอบกล้องก็ follow ตาม อ่ะดีไซน์แค่นี้ก็ต่างกันแล้วครับอันนี้คือสีพิเศษเหมือนกันนะ เอส ยี่สิบสี่ จะไม่มีขอบดำไม่มีนะครับขอบดำจะโผล่ เอส ยี่สิบสาม สีแกรไฟต์เท่านั้น เป็นสีเดียวนะครับส่วนเรื่องของจอนะครับของ เอส ยี่สิบสี่ เนี่ยเขาก็เป็นจอทั่วๆไปนะครับเป็นจอแบบแบนกระจกธรรมดาซึ่งเราสามารถจะเลือกติดเจ้ากระจกกันสะท้อนแสงได้อันนี้ผมติดอยู่นะครับก็จะเห็นว่าการสะท้อนแสงมันน้อยมากเห็นไหมโอ้แบบไม่เห็นอะไรเลยตรงนี้เฟอร์นิเจอร์ก็แทบไม่เห็นเลยนะครับสะท้อนแสงน้อยมากคือมันจะ drop เฉพาะจุดจริงๆเมื่อเทียบกับ Z Flip ห้า นะผมจะทำให้ดูนะครับ เช็ดจอหรือยังเอ่ยอ่ะไม่เช็ดให้ดูกันเลยนะครับ อ่ะ ถ้าไม่เช็ดเดี๋ยวหาว่าไม่แฟร์ เช็ดให้ดูก็ได้ เอ๊ะ นี่นะครับ เห็นไหมครับ วิ่งเป็นเส้นเลยนะครับ แต่พอ เอส ยี่สิบสี่ ครับ เห็นไหมครับ ต่างกันเยอะเลยนะ ต่างกันเยอะเลย อันนี้คือสิ่งที่เราจะเห็นตอนแรกนะ แต่ถ้าเกิดสมมติเอามาใช้งานจริงก็จะก็จะหนักกว่านี้นะครับ บอกเลยว่าว่ามันต่างกันเยอะ โดยเฉพาะเวลาออกแดดเนี่ย จอที่เป็นแบบการสะท้อนแสงหรือว่าติดฟิล์มการสะท้อนแสงแบบ เอส ยี่สิบสี่ เครื่องนี้นะครับ ก็มันจะดำกว่านะครับ โอเค ต่อมาเรื่องแบตเตอรี่นะครับ เดี๋ยวผมเซตโทนเดียวกันหรือเปล่า ผมขอดูกันนะ ถ้าโทนเดียวกันคุณน่าจะเห็นกันมากขึ้น อ่า fingerprint พัง <laughs> นี่นะ พอดีเมื่อกี้ไปโดน โอเคครับ ก็เข้ามาละ โทน อ่ะ นะครับ อันนี้เห็นอักษรใช่ไหมครับ คุณลองดูความดำสนิทนะครับของฟิล์ม อันนี้ฟิล์มธรรมดาของ Z Flip ห้า นะ กับฟิล์ม เอส ยี่สิบสี่ อาจจะดูไม่ต่าง ของจริงอาจจะดูไม่ต่างนะครับ เพราะว่ามัน มันนิดหน่อยอ่ะ มัน เออ จุด จุดตรงนี้เห็นไหม จุดตรงนี้นะครับ เนี่ยต่างเลย เห็นไหม อันนี้สะท้อนละ สะท้อนหน้าผมละ อันนี้ไม่สะท้อนเลย อันนี้เห็นไหม อันนี้คือความต่างประมาณนี้นะครับ แล้วก็พอใช้งานจริงจะเห็นว่ามันดำสนิทมากกว่านะ ส่วนเรื่องของแบตเตอรี่นะครับของเจ้า Z Flip ห้า เมื่อกี้พูดไปแล้วเนาะว่าอยู่ได้ประมาณสัก สิบห้า ชั่วโมงนะครับ จาก ร้อยถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยที่เปิด YouTube อย่างเดียวเกมแทบไม่เล่นนะครับ เอส ยี่สิบสี่ เราก็มาใช้งานเช่นกันนะครับ ก็มี YouTube ครึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วก็แบต แล้วก็แบตเตอรี่เราก็วัดถึง ศูนย์ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันอยู่ได้ประมาณสักตัวเลขโชว์ว่า หนึ่ง วัน สอง ชั่วโมง เพราะเขามอง full charge เนาะ แล้วเขาจะมองว่า อ่ะ ใช้งานแบบประหยัดอะไรมา แต่ว่าตัวเลขจริงๆที่ผมจับมาได้เนี่ยครับของ เอส ยี่สิบสี่ นะ ในซอฟต์แวร์ตัวแรกก่อนอัปเดตแก้ไขนะ อัปเดตแก้ไขจะมาช่วงกุมภามีนาเนี่ยครับ จะได้ประมาณสัก ยี่สิบสาม ชั่วโมง ย้ำนะว่า ยี่สิบสาม ชั่วโมงเนี่ยเป็นการใช้งานแบบที่เรียกว่า มีการเล่นเกมครึ่งชั่วโมง มี YouTube ครึ่งชั่วโมง แล้วก็ไถโซเชียลบ้างนะครับ ซึ่งใกล้เคียงกันกับ สี่สิบห้า ตัวเลขต่างกันไหม ยี่สิบสาม ชั่วโมงกับ สิบห้า ชั่วโมง อันนี้คือซอฟต์แวร์ที่ยังต้องรออัปเดตนะของ เอส ยี่สิบสี่ นะ แน่นอนว่าอันเนี้ยผมมองว่าเป็น choice ที่โอ้ น่าคิดอยู่เหมือนกัน แต่ถ้ากลับไปที่ เอส ยี่สิบสาม นะครับ เอส ยี่สิบสาม ตอนแรกเขาฟาดไปที่ ยี่สิบแปด ชั่วโมง แล้วพอตอนหลังอัพ วัน ยู ไอ หก มาเนี่ย ก็ได้ประมาณ ยี่สิบสอง ชั่วโมง ซึ่งตัวเลขไม่ต่างกับ เอส ยี่สิบสี่ เลยนะครับ เอส ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นะวันนี้ที่อัพมาแล้วอะตัวเลขก็พอกัน บางวันที่ใช้หนักๆ เอส ยี่สิบสาม มาลงถึง ยี่สิบ ซึ่งผมคิดว่า เอส ยี่สิบสี่ เนี่ยก็มีโอกาสถึง ยี่สิบ ได้เช่นกัน เพราะจังหวะที่เล่นเกมหรือว่าจังหวะที่ใช้หน้าจอบ่อยๆเนี่ยมันมันรันต่อเนื่องเนี่ยมันลงเร็วพอสมควร ความร้อนนะครับ ความร้อน Z Flip ห้า ก็จะร้อนกองอยู่ท่อนบนตรงนี้ เพราะว่าไม่สามารถจะถ่ายลงมาข้างล่างได้นะครับ ส่วนความร้อนของ เอส ยี่สิบสี่ ล่ะ ก็จะกระจายทั้งเครื่องเลย คือไม่กระจุกตัวเลย Z Flip ห้า จะกระจุกตัวตรงนี้นะครับ แล้วก็ไม่ถ่ายลง เพราะว่า body เขาขาดชิ้นกัน เขาจะมีแค่ข้อต่อ แต่ว่าตรงเนี้ยของ เอส ยี่สิบสี่ เนี่ยเขาไม่ร้อนกระจุก เขาร้อนแบบถ่ายเท อุณหภูมิพอๆกันครับ ประมาณ ห้าสิบ องศานะครับ ห้าสิบ นิดๆนะ สูงสุดแล้ว peak อุณหภูมิ idle อยู่ประมาณใกล้เคียงกันอยู่ที่ประมาณ สามสี่ สามห้า Exynos อาจจะ idle สูงกว่านะครับ แต่ว่าส่วนตัวแล้วผมมองว่าไม่ต่างกันนะครับ ก็ถามว่าจะเอา Z Flip ห้า หรือ เอส ยี่สิบสี่ ดี ผมมองว่าณวันนี้เนี่ย ให้คุณเลือกในสิ่งที่คุณอยากลองดีกว่า ผมมองว่า Exynos ณวันนี้ของ เอส ยี่สิบสี่ ไม่ขี้เหร่นะครับ แล้วตัวเลขใกล้เคียงกับ Snapdragon แปด Gen สอง ด้วยในเรื่องของแบตเตอรี่ All Life นะครับ per one charge นะ All Life per one charge นะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการใช้งานเนี่ย ก็อาจจะมีความต่างกันเล็กน้อย เช่น ถ้าคุณต้องการมือถือที่ปุ๊กปิ๊กกระทัดรัดนะครับ มาที่ Z Flip ห้า น่าจะเหมาะสมกว่า แล้วก็ power bank นิดนึง หรือว่าคุณขับรถอยู่แล้วนี่ใช่ไหม ถ้าคุณมีรถส่วนตัวอยู่แล้วเนี่ย คุณก็ต้องเสียบชาร์จกับรถยนต์ได้อยู่แล้ว อันนี้ผมมองว่ามันจะแก้ปัญหา Z Flip ห้า ได้จบนะครับ โดยที่ power bank ไม่ต้องพกก็ได้ เพราะว่าชาร์จระหว่างวันก็โอเคแล้ว ส่วนเจ้า เอส ยี่สิบสี่ นะครับ ไม่ต้องชาร์จระหว่างวันครับ กลับบ้านมาได้ ยี่สิบสาม ชั่วโมงสบายๆ อันนี้คือจุดต่างหลักๆเนาะ ส่วนที่เหลือก็เรื่องของดีไซน์แฟชั่นแล้ว ถ้าถามว่า สอง ตัวนี้ผมเลือกตัวไหน ผมตอบเลยนะวันนี้นะคิดหนักมากๆ แต่ถ้าเป็นผมเองเนี่ย ผมจะมี เอส ยี่สิบสาม มาเทียบนะครับ ผมจะไปกว้านหา ยี่สิบสาม มาเครื่องหนึ่ง แล้วก็มาเทียบ แต่ส่วนตัวเนี่ย ถ้าเกิดได้ เอ ไอ ด้วยนะ ยี่สิบสาม ได้ เอ ไอ ด้วยนะ ผมไป ยี่สิบสาม ไม่ต้องคิด ผมจะทิ้ง เอส ยี่สิบสี่ เลย เหตุผลก็คือราคามันต่างกันพอสมควร แต่ถ้าเกิดสมมติว่า เอ ไอ เอส ยี่สิบสาม ไม่ได้ มาเป็น เอส ยี่สิบสี่ อย่างเดียว หรือว่า ยี่สิบสี่ นะได้ แต่ว่า ยี่สิบสาม ได้ เอ ไอ ไม่ครบนะครับ เช่นแต่งภาพไม่ได้อะไรไม่ได้ ไม่สามารถใช้ Interpreter ได้ คือคุยระหว่างแปลเนาะ คือพูดไปแล้วก็มีการโต้ตอบเปลี่ยนภาษาให้เรานะครับ ตัวนั้นก็สำคัญอยู่ ผมมองว่าถ้าเกิด ยี่สิบสาม เอ ไอ ไม่ครบ เอส ยี่สิบสี่ กับ Z Flip ห้า ตัดสินใจยากมาก ซึ่งส่วนตัวผมอาจจะเลือก Z Flip ห้า แล้วก็เอาแบตเตอรี่ power bank มาเสียบชาร์จ อันนี้ก็ให้เป็นแนวทางนะสำหรับใครที่ลังเลระหว่าง เอส ยี่สิบสี่ กับ Z Flip ห้า นะครับ ก็มีอะไรสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ คร่าวๆประมาณนี้ ส่วนเรื่องกล้อง อ่ะ อีกนิดนึง เรื่องกล้องผมลืมเลย กล้องผมมีภาพที่ถ่ายคู่กันอยู่ เพราะว่าเดี๋ยวจะทำคลิปให้นะครับ ซึ่ง ซึ่ง อ่า สักครู่นะ เดี๋ยวหาภาพที่ใกล้เคียงกันก่อนโอเค ผมเจอภาพแล้วครับ ทุกคนจะบอกว่า เฮ้ย ทำไม เอส ยี่สิบสี่ มันสว่างกว่า ก็บอกเลยนะครับว่าเป็นอย่างนั้น เอส ยี่สิบสี่ ในรอบนี้ครับ กล้องเขาจะลด contrast ในวัตถุ คุณจะเห็นว่ากิ่งไม้นะ มันต่างกันมากนะครับ กิ่งไม้มันต่างกันมากนะ แล้วก็รายละเอียดของใบไม้เนี่ย เอส ยี่สิบสี่ อ่ะ จะใส่แสงเข้าไปเยอะนะครับ ความคมคมกว่าไหม คมกว่าด้วยเห็นไหม ทั้งนั้นที่กล้องสเปคใกล้เคียงกันนะครับ อันนี้คือเลนส์ปกตินะ สเปคใกล้เคียงกันนะครับ สเปคกล้องไม่ต่างกันมาก แต่ถ้าเกิดบอกบอกว่า เฮ้ย ทำไมเมื่อมันดูดูไปดูมาแล้วเนี่ย เครื่องซ้าย Z Flip ห้า มันมีความคมแบบเรียวๆมากกว่า ตรงขอบใบไม้นี่ เอส ยี่สิบสี่ จะแบบแอบแต่งความคมนิดนึง ก็เป็นอย่างเงี้ยครับ เอส ยี่สิบสี่ จะเป็นอย่างนี้นะ มันจะมีแอบมี เอ ไอ มาช่วยไหม ผมว่าน่าจะมีนะ ส่วนภาพอื่นบ้างล่ะ เดี๋ยวขอดูนิดนึง เอาเป็นภาพ อันนี้แล้วกันครับ รถกระบะ สีแดงคันนี้นะครับ อันนี้เห็นความต่างเลย อ่ะเรื่องแดดนี่ผมขอรีโมทนิดนึงนะ เพราะว่าเราพยายามถ่ายตอนพร้อมกันละ แต่ว่าได้แค่นี้นะครับ เพราะว่าตำแหน่งยืนอะไรด้วย รายละเอียดของท้องฟ้านะครับ ของ เอส ยี่สิบสี่ จะมีความขาวกว่า Z Flip ห้า จะฟ้ากว่านะครับ แล้วก็ตรงคำว่า ยู เอส เอ ของรถเนี่ย เอส ยี่สิบสี่ จะมีความแบบ เข้มกว่า อันนี้ชัดเจนมากๆนะครับ ตัว ใบไม้นะครับ รายละเอียด เอส ยี่สิบสี่ จะมีความแบบ คมหายไปเห็นไหม หายไปเลยนะครับ ต่อมามีอะไรอีกพื้นนะครับ พื้นที่อยู่ตรงล้อหลังของรถคันนี้นะครับ ก็ รายละเอียด เอส ยี่สิบสี่ เนี่ย ดูเหมือน เอ ไอ เขาจะช่วยนะ มันก็จะทำให้มันดูโอเคกว่า ก็อันนี้แล้วแต่คนชอบอะครับว่าชอบภาพแนวไหนส่วนตัวผมอะผมชอบ ภาพแนวแนวของ เอส ยี่สิบสาม หรือว่า Z Flip ห้า มากกว่า อันนี้ก็ให้เป็นแนวทางในการตัดสินใจ ซึ่งเดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปเปรียบเทียบภาพทั้ง เอส ยี่สิบสี่ Z Flip ห้า และ ยี่สิบสี่ Ultra ให้นะครับ หลังจากที่รีวิว เอส ยี่สิบสี่ เป็น post review เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ก็รอชมได้เลยนะครับ คร่าวๆประมาณนี้สำหรับ เอส ยี่สิบสี่ กับ Z Flip ห้า เรียกว่าเลือกยากมากนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ย ผมคิดว่า เอส ยี่สิบสี่ มีตัวแทนได้นะครับ ในอนาคตอาจจะเป็น เอส ยี่สิบห้า เอส ยี่สิบสาม แต่ Z Flip ห้า นี่หาตัวแทนไม่ได้ เพราะว่าถอยไป Z Flip ก่อนหน้านี้ มันก็ไม่สมบูรณ์ มันก็มีปัญหาโน่นนั่นนี่ทำให้กวนใจ แต่ว่า Z Flip ห้า เนี่ย มันมีแค่เรื่องแบตเรื่องเดียว ซึ่งเรื่องแบตอะ power bank เสียบผมก็จบแล้ว ผมมองว่า เฮ้ย ถ้าเกิดคุณแบบต้องการความเป็นสไตล์ตัวเองเนี่ย Z Flip ห้า จบกว่า ก็ให้เป็น choice หนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลย สวัสดีครับ